เซ็ตว้าว
ใหม่ๆเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ก็ขายเหมือนกันเจ๊
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ว่าคืออะไร
โอ๊ยโอ๊ยล่วงล่วง
กามิน you กามินจริงๆ
No.
you ต้องกิน
Please.
ไม่ได้
I'm อิ่มแล้
ไม่มันอร่อย
ไม่
ว
เออกิน เราอะต้องขึ้น six kilo plus ใน
คนเขาเราเขิน
one week อร่อยป่ะบอกเขาไปอร่อยป่ะ
จริงๆทุกคนสวยด้วย
อร่อย อร่อยไหมอร่อย
อะไร
อร่อย ใครที่อยากได้ อันนี้เอาขายอะไรอยู่ด้วยชดชั้นในอยู่ดีกระเด็นมานี่ ขนมผมจะบอกให้ว่าอร่อยจริง หาบหาบ
หาบหาบยี่ห้อหาบ
ค่ะ
เดี๋ยวขอขาย
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ขายหาบเสร็จกลับมาขายเสื้อชั้นในต่อ แต่อร่อยจริงพี่เจมส์
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อร่อยจริง
อร่อยมาก
อันนี้เรียกว่าอะไรหรอ
มันมีขนมมันอยู่ในตะกร้านะคะเพื่อนๆกดได้เลยใน
อันนี้เรียกว่าอะไรหรอ
โปอันนี้เรียกว่าอะไรเหรอ
ตะกร้า
อันนี้เรียกว่าอะไรหรอขอดูขอดูได้ไหม
ขนม ขนมไข่
ขอลองดูอันนึง
เออจะดูจะกินก็หยิบไม่ต้องเกรงใจ เอองั้นเดี๋ยวกลับมาขายเสื้อในต่อวันนี้เสื้อในผมอยากรู้ราคาคุ้มค่าอะไรขนาดไหน
เฮ้ย
คุ้มอันนี้ดีมากอันนี้ใช้เองอยู่แล้ว
อืมไปกินไปกิน ไปกินเข้าไป
อ่ะ
อันนี้ฉันใช้เอง
กิน
คืออันนี้ดีมากๆเลยอันนี้มันใส่สบาย
underwear วันนี้คือคุ้มอ่ะคุ้มคุ้มคือถูกกว่าในร้านเยอะ
อ้าวลองใส่ ลองใส่ดู
เดี๋ยวกูก็บินหรอก
ตัวเนี้ยสอง
จากสองพันเก้า
ตัวนี้สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเหลือ
เหลือเท่าไหร่
โอ้ยอันนี้แบบ
หกร้อยยี่สิบสี่
แบบไร้ขอบ
เพื่อนเพื่อน
ฮะ
six hundred ถูกมากของดี
จริง
หกร้อยยี่สิบสี่ได้สามตัว
แป๊บแป๊บ
เอาจริงนะ วันนี้มันอยู่ตลาดจริงๆว่ะคนเยอะมาก
หก หกร้อยยี่สิบสี่หกร้อยเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสี่
หกร้อยยี่สิบสี่บาทได้
ได้สามตัว
ได้สามตัวแล้วนี่คือยี่ห้ออะไร
จำหน้า
ซาบีน่าหกร้อยยี่สิบสี่บาทได้
และดูด้วยว่าใครขาย
six hundred ได้สามตัวสามนี้
아 이거 지금 제가 저도 이거 사용하고 있는데 진짜 편해요.
โอ้
진짜.
ตอนนี้กามินก็ใช้อยู่นะคะสบายมากจริงๆ
진
ใส่ได้ทุกวันเลยค่ะ
문제 가 하나도 없어요.
การได้สามตัว
ไม่แบบว่าใส่สบายจริงๆนะคะ
ใส่สบายจริงๆ มันไร้ขอบ
จริงๆทุกคนสวยนะคะจริงๆ good good
ย้ำก่อนว่านี่ คือ
underwear very very สบาย
ยี่ห้อซาบีน่าและสามชิ้นเพียงแค่หกร้อยกว่าบาทถูกมาก
จากสองพันเก้าร้อย
Yes yes very very สบายสบาย
จาก สองพันเก้าร้อยเหลือหกร้อยยี่สิบบาทได้สามตัว สามสี
ตกตัวละเท่าไหร่สองร้อย
จริงใส่ดีอันนี้มันแบบ
뭐가 สองร้อย
ไร้ขอบ
ไม่ถึงสองร้อยเก้าบาท
ทุกคน
세 개 사 면
ทุกคนหลายคนอ่ะ
아
세트로
อันนี้ใส่ออกกำลังกายได้อันนี้ใส่แบบใส่นอนสบาย
แพ็คสามชิ้นเหลือหกร้อยยี่สิบสี่บาททุกคนแพ็คสามชิ้น
อืม อืม
ทุกคนคุณมากมากเสียนะคะใจตังด้วยนะคะทุกคนจริง
ขอ
ซาบีน่า
จริง good good จริงจริงสบายสบาย
อันนี้เป็นแบบสวมนะคะ ดูข้างหลังนี้เป็นแบบนี้ ไม่มีโครง ทุกคนผ้ามันเป็นผ้าลื่น
จริงจริง very สวย
มันยืดมากๆนะทุกคนผ้าลื่น
สวยสวย
น้องน้องกัดใช้อยู่ใช่ไหมน้องกัดบอกเลย
ที่ใช้นี่ค่ะใช้อยู่คือบอกว่ามันประคองมันมีประคองถึงมันไม่มีไรโครงก็เถอะแต่ว่ามันเก็บมันเก็บทรงได้ดีค่ะสวย
ไหน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใส่เป็นเหมือนเสื้อกล้ามข้างในได้เลยเนาะ
ขอลอง ป้าสีขอลองหน่อย
พอใส่ไปแล้วสามารถใส่เสื้อทับแล้วก็โชว์โชว์ได้ด้วย
ลูกค้าขอลองหน่อยค่ะ
เอาลองหน่อยจ้า
ป้าค่ะลองหน่อยชอบอะไรอย่างเงี้ยดูสิ
เจนี่
เอาแขนเอาแขนเข้า
วันวันนี้มาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังตลอดเลย
เอาแขนเข้าทางนี้อุ๊ยซาวีน่าเราแบบราคาเต็มเก้าร้อยเก้าสิบ
ความหัว อ่า ความหัวจ้ะ
โอ้
สวย
ไหวไหมเจ๊
นี่มันตัวละเก้าร้อยเก้าสิบป้ายยังติดอยู่เลยเด้อ
Good good good
เจ็ดสามตัวเหลือเท่าไหร่นะ
สวยสวย
สามตัวเหลือหกร้อยยี่สิบสี่บาท
โอ้โห
คุณพระ
ได้สบาย
โอ้ย
ไม่
สวย
เหลือเหลือตัวละสองร้อยแปดบาท
โปรแน่นหลานะวันเนี้ย
แต่ฉันใส่ไปตลาดเลย
เป็นยังไงบ้างชอบไหมไอ้หยีชอบไหม
ชอบใส่สบายฉันใส่นอนได้เลย
โอ้ยอย่าเพิ่งรีบนอน
ยังใช่มาก่อน
이거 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 이거
อย่าเพิ่งรีบนอนใส่แล้วนอนไม่ได้หรอกนอนเลยไม่ได้
아 아 เสื้อชั้นในซาบีนาไลไลตรงนี้สามสี่เริ่มหนึ่งร้อย
เฮ้ย สวยอ่ะ
สวย
เก้าสิบเก้าบาท
อันนี้อันอันนี้อันนี้ร้อยเก้า
ฮะ อันนี้ร้อยเก้าเก้า
이게
อ่า
아หนึ่งร้อย
หนึ่งตัวหนึ่งตัว
하 나 에
คุ้มมากจริงๆคุ้มมากทุกคนสวยนะคะจริงๆ good good
เป็นคนละรุ่น
จริงๆ good
อันนี้เป็นแบบตะขอหลัง
อันนี้จริงๆสวยสวยมากๆจริงๆ good good good
ใส่สบายนะ
อันนี้แบบตะขอ
โอ้
เฮ้ย
หลัง
โห
โอ้แปะไปเที่ยวกันต่อเลย
ใส่ใส่ ถ้าถ้าใส่ชอบ กามิน
Me now watermelon. Okay.
I I like how you put on. Can you do again one time? ทำอีกที
ไม่เอา
ผมขออีกที you ใส่มาไง
ไม่
ใส่ยังไงใส่ one more time
ไม่
ใส่อีกที
ไม่ต้องใส่เลย
ร้านนี้ผมเข้าทุกวันเลยนะใส่แบบเนี้ย
พอมา
เจ๊
ไม่ต้องใส่แล้ว
ใส่แบบเนี้ยเข้าทุกวันเลย
เจ๊ใจเย็น
พอไปเลย
ฮะ
เจ๊เจมส์ใจเย็นใจเย็น
ไอไอตัวห่วงมันออกไปข้างนอกแล้วไง
อ๋อ ตอนนี้เป็นเฮีย
เราเราต้องรีบกินตอนนี้เออ
ตอนนี้เป็นเฮียเจมส์แล้ว
อันนี้อ่ะกามินอันนี้นะเป็นแบบตะขอ
ทุกคนจริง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 คุณมากมากถูกมากมากจริงจริง good good จริงจริงสบาย I like กามินชอบกามินชอบบราจริงจริง
อ๋อใส่สบาย
underwear เอ่อ good good
อุดหนุนน้องกามินหน่อยนะคะ
ทุกคน ว้าว very คุ้มมากมากหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทว้าว
ใส่สบายนะคะ แล้วก็ยังเก็บทรงได้ดีนะคะ มีแบบมีสองรุ่นด้วยกันนะซาบีน่านะ มีแบบตะขอหลัง
저는 이 두 컬러 사용하고 있거 든요.
แล้วก็สวมหัว
ตอนนี้กามินใช้สองสีนี้ที่บุที่โชว์ให้ดูอยู่เลยนะ
진 짜 좋아요. 진
เดี๋ยวเดี๋ยว
짜 편해요. 입고 자도 돼요.
อันนี้ มีแบบไหนบ้างนะ
มีแบบตะขอหลังกับสวมหัว
สวมหัวที่สวมแบบนี้ป่ะ
อันนี้แบบ ไร้ขอบไร้ขอบ
สวมหัวสวมแบบนี้ป่ะ
ไม่
สวมหัว
แนบ
พี่นาย
แบบนี้ป่ะ
ไปกับเนื้อ
เดี๋ยวทนเดี๋ยวปิ้ว
เออแล้วปิ้วอีกเหรอ
สวยสวยสวย
ใช่สวยมาก กามินสวยอุ้ย
สวยมากนะคะ สวยสวยค่ะเจ๊เจ๊
เจ๊
สวยทุกคน
เอาเลย
เจ๊
หันหลังให้ดูหน่อย อันนี้แบบไม่มีไม่มี อันนี้คือเป็น ไร้ตะขอ สวยมาก อันนี้สวยสุดๆ
ระบายอากาศได้ดี
ทุกคนผู้หญิงควรมีติดไว้จริงๆนะสำหรับใครที่แบบใส่แบบแบบตะขอแล้วมันแบบมันมันหนักมันหนักไหลหรือมันไอเนี้ยคือแบบนี้ดีมาก
มันเบาสบาย นอกจากเสื้อในเรากางเกงในถูกมาก
กางเกงใน
รีบแพ็ค
ว้า
อันนี้อันนี้อันนี้แบบสวมหัวเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
น้องกัฟแพ็คห้าตัว
โอ
แพ็ค้ห้าตัวนะคะสามร้อยสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ
ตกตัวเท่าไหร่อ่ะ
ตกตัวละเท่าไหร่เอง อะ
one two three four five ห้า
เฮ้ย
สามหกสิบบาท
ห้าสี่
ห้าสีห้าตัว
ห้าสี่ How much?
สาม
มันนั่งได้มาก
สามร้อยสิบเก้า
สามร้อยสิบเก้าบาท
สวยอ่ะ
ได้ห้าตัวเลย
ฮะฮะ
ห้าตัว ได้ห้าตัวเลยเหรอ
อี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  all all
เอออ๋ออ๋อ
all สามร้อย
ถูกมาก
แล้วแบรนด์ซาบีน่านะคะ
สามร้อย
ตัวเนี้ยคือตกตัวละหกสิบกว่าบาทเอง
เอ้ย
จริงๆถูกมากๆจริงๆ
ปกติเท่าไหร่
จากราคาเท่าไหร่ซื้อ
good good good
ปกติสามร้อยเก้าสิบบาทต่อหนึ่งตัว
ปกติ ปกติ
วันหกสิบสาม
หกสิบสาม
โห
อ่า one one หกสิบสามทุกคนจริงๆ all
เอ
อืม
One day skin color, one day pink color, one day mink color, one day black color, one day pink. ทุกคนจริงๆคุณมากมากถูกมากมากซื้อเยอะๆนะคะ
เกงในหกสิบสามบาท
ใช่
จริงๆ good good
กาแฟแก้วหนึ่งโอ้ยคนคนราคาดีนะ
ไปเปรียบเทียบกับกาแฟ
โอ้ย
คนคนเราซื้อกาแฟยังซื้อซื้อไม่ได้แต่ซื้อเกงในได้โอ้ยเลิศ
ขายกางเกง
ซื้อเยอะๆนะคะ
เลิศ
ทุกคนราคาเต็มนี่พันเก้าร้อยกว่าบาทนะคะ
จริงๆ good
อันนี้เหลือแค่
good good จริงๆ
สามเลยนะสามร้อยสิบเก้าบาทตกตัวละ
สามร้อยสิบเก้าบาท ได้ห้าตัว
ได้ห้าตัว
มาก
อ๋อ
จริงๆสบาย
นะคะ
สบายว้าว
ดี
โอ้ตกตัวละหกสิบบาทยืดได้แค่ไหนเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวจะทำยืดให้ดู
재질 이 좋다 가 뭐야? 재질이 좋다?
มานี่เดี๋ยวยืดให้ดู
เนื้อผ้าดีมาก
ใช่เนื้อผ้าดี
는 파 디 마
ถือไซส์อะไรคะ
เลิศ
อันนี้คือไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล อุ้ยฉันน่าจะใส่ได้นะตูดใหญ่ๆเนาะ
มันจะมีไซส์อยู่
นี่นะ ดูนะทุกคน ดูนี่นะ ดูความยืดนะ
เลิศ
โอ้
เลิศ
ยืด
เลิศ
ยืดดีมาก ยืด ยืดสุดๆ เอาเธอดึง เธอดึง
โอ
그리고 시
้
ฮะ
원
ย
시 원한 재질이라 고.
เธอดึงเธอดึง
ผ้าคือคือโปร่งโปร่งสบาย
หนึ่งใบ
ดึงเหรอ
ดึงดึงเออเนี่ยยืดสุดๆ
มากนะคะระบายอากาศได้ดีมากเลย
ยืดมากนะคะ
เลิศ
ยืดยืดสุด
จริงๆ good good.
เดี๋ยวก่อนนี่นี่เธอกลางว่าวหรืออะไรเนี่ยจะให้ยืดขนาดไหนมันดีของมันดีจะไปทำไปเล่นว่าวหรือไงโอ้โหกลางขนาดนี้
ยืด ให้ดู ให้ดูไงว่ามันลู่ลมไงมันได้ อันนี้นะคะ ยืดดีมากและใส่สบายมากๆ ทุกคนผ้ามันระบายอากาศดีมากนะคะไม่อับชื้นแน่นอน
อุ้ยราคาดีด้วยราคาดี
จริง
มีไซส์นะคะ มีทั้งเป็นแบบเอวสูงเอวต่ำนะคะ เลือกได้เลยว่าจะเอาไซส์อะไรนะคะ มีตั้งแต่ไซส์ M จนถึง สอง เอ็กซ์ แอล เลยนะคะ ให้เลือกค่ะ ถูกมากๆมีทั้ง
ห้าสีฟ้าห้าสีนะคะน้องกัส
L ต่ำ L สูง มีทั้งหมด ห้า สีด้วยกันเลือกได้เลยนะคะ อันนี้ดีจริงๆเนาะ ยืดให้แล้วยืดอีก ยืดแล้วยืดอีกให้ดูนะคะ ยืดแล้วยืดอีก
เออ